สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เราก็จะไปเที่ยวลาวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพักโรงแรมที่เดิมนะ ดึกแล้วเพิ่งเดินทางมาถึง ยังไงเดี๋ยวเราพบกันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ โอ้โหไม่เห็น ตี 4 ตี 5:46จะ6 โมงแล้วครับ พี่ก็โทรมาบอกว่าจะถึงแล้วก็ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เตรียมตัวไปหน้าด่าน แล้วก็ตอนนี้นะ ฝนตกหนักมาก ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าทริปนี้จะเป็นทริปนักท่องเที่ยวหรือทริปประสบภัย เดี๋ยวไปแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ
อ่ะ เอาเลย ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ด่านช่องเม็ก
ช่องเม็กนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเพื่อที่ข้ามไปสปป.ลาว
แล้วจ้า
นะครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนครั้งนี้
ประเทศลาวเหมือนเดิม
เนี่ย เดี๋ยวเรามีผู้ร่วมทางใหม่คนนู้น ไป เดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปอีกทีก็คือ ข้ามเลยหรือว่าจะเอาทางลงก่อน ทางลงเหมือนเดิมแล้วกันโอเคครับ ตอนนี้ก็แลกเรียบร้อยแล้วก็ตามกำลังจะเดินลอดข้างใต้ช่องเม็ก
เพิ่งเข้าวงการยังไม่ได้ศึกษา
จะข้ามลาวกันแล้วนะพี่ จะข้ามลาวอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ไทย ตอนนี้อยู่ลาว ครับ แผนต่อไปจะเป็นอะไรนะพี่ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันโดย
ป่าอะไรสักอย่าง
ป่าอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เดี๋ยวดูก่อน
รอดูวิวการเดินทาง ไม่ใช่อะไรเหนื่อยๆพูดอะไรไม่ออกตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันฮะ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นรถมาแล้วนะเพื่อที่จะเดินทางไปไหนนะเพื่อไปน้ำตกนะครับ ซึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงพี่สาวของเราก็จะนอน โอเค ก็บรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนถึงน้ำตก โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตาดฟานรีสอร์ทนะครับ ก็มีการ เปลี่ยนรถ นะครับ จากรถตู้จะขึ้นกระบะ แล้วเราจะไปดูน้ำตกกัน ก็ทำการเปลี่ยนชุดนะครับ เพราะว่า มีคอนเทนต์ถ่ายรูป เราจะไปที่ตาดอะไรนะแซะปองลาย
ใจปองลาย
แซะปองลายนะครับ เป็นน้ำตก
มาคนเดียวเหรอ
ม่านน้ำตกนะครับ ตอนนี้ย้ายจากรถไหนครับพี่
รถตู้
รถตู้เพื่อมาเป็น
โฟวินครับ
โฟวิลนะ เราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเลย บุกตะลุย มีไหมมาสบายไม่มี
ไม่แต่ว่า เขาจะพาเราไปตรงไหนที่มัน
เริ่มอ่าน
โบราณโบราณที่
ครับตอนนี้ก็กำลังจะไปที่น้ำตกโดยรถโฟร์วีลนะครับ มันสั่นมากเลยอ่ะ ดูวิวแล้วกัน
ได้
ตอนนี้นะครับก็ยังไม่ถึงน้ำตกนะฮะ แล้วก็
อันนี้คือสั่งอาหารในรีสอร์ทหรือ
ฝนตก
อะไรนะสั่งอาหารในรีสอร์ท
ชิวๆสบายสบาย
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปรีสอร์ท
บรรยากาศมาก ตัดฉากเถอะเดี๋ยวกล้องพัง
ก็คือพยายามถ่ายคลิปมาก อุ้ยอุ้ยว้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้ขอลงก่อนได้ไหม ไอ้ขอลงก่อนได้ไหม ไอ้จ๋าขอลงก่อนได้ไหม
รถมันต้องหนักไหมอ่ะ
ครับหลังจากนั่งรถมาเกือบ ครึ่งวันโอ๊ะ ก็เราถึงน้ำตกแล้วนะครับ จากที่เดินทางมาเนาะรถก็จะจอดให้เราชมความงามของม่านน้ำตกหรือ ชื่อน้ำตกอะไรนะ แซ่ปองลายนะครับผม เสียงดังมาก เราจะเดินเข้าไปชมข้างบนนะแต่ หิวข้าวมากทางเข้ามาก็คือ สุดยอดอะลำบากสุด โอเค ใหญ่มาก บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นม่านน้ำตกนะฮะสวยสวยแต่ทางขึ้นก็คือถือว่าคุ้ม โอ้ยสวยมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า โอ้ยโอเคครับเรามาดูน้ำตกใกล้ๆกัน แรงมากดูความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ใหญ่มากใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ไหม น้ำตกใหญ่ไหมน้ำตกใหญ่ใหญ่มาก โอเคครับ เสร็จจากที่แรกนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกันเนาะแล้วก็ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปอีกน้ำตกนึง หลังจากเสร็จน้ำตกนี้จะได้เข้าที่พักนะครับ คือส่วนใหญ่เสียเวลาก็เสียเวลาเกี่ยวกับการเดินทางเนาะมันอยู่ในป่าในเขาจะเหนื่อยตรงนี้นิดนึง แต่ก็เนาะ ความสวยงามก็ต้องบุกโอเค กินข้าวข้าวนี้ก็จะเป็น อะไรนะกะเพราไก่
กะเพราไก่ไข่ดาว
กะเพราไก่ครับกับ กะเพราไก่เฉยๆเดี๋ยวเราก็จะกินตรงนี้เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปต่อ
เอาไม่มีไข่ดาวเหรอ
ก็ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายที่เปลี่ยนน้ำตกตอนนี้ก็ต้องรีบกินให้หมดเนาะเพราะว่าเวลามันมีจำกัด ก็สั่งข้าวมาตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้ก็ช่วงพักผ่อนรอคนอื่นนะ เดี๋ยวกินข้าวหมดเดี๋ยวเราจะไปพบน้ำตกกันต่อไป โอเคครับ ตอนนี้เราถึงน้ำตกที่สองแล้วน้ำตกอะไร
ตีพระ
นั่นแหละครับตามนั้นเพราะไม่เคยจำชื่อน้ำตกได้เลยเดี๋ยวเราดูด้านหลัง เราจะเดินไปตรงนู้นนะฮะ ก็คือเป็นน้ำตกที่เมื่อกี้นั่นแหละแต่ตรงนี้มันไหลมาสร้างอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะ โอ้โหทางก็คือแบบ เนาะ เราจะมาดูกันว่า ใครตกก่อน โอ้ ก็เตี้ยกว่าเดิมนะครับแต่เหมือนความแรงของน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีเยอะอยู่อยากเล่นน้ำเลยอ่ะแต่ดูท่าทางถ้าเล่นแล้วน่าจะไปโผล่ที่อื่น
ต้องหาแก่งที่น้ำมันไม่ค่อยแรง
โอเคตรงนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแล้วนะคือ น้ำตกแห่งที่สองนะครับใหญ่มากแล้วก็รู้สึกว่าได้ใกล้น้ำมากกว่าเดิมเนาะแล้วก็น้ำก็อย่างแรงจะถามว่า สวยไหมมันก็สวยนะแต่มันก็คือถือว่าลึกอยู่นะ นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันแล้วก็ รอดูรูปได้เลยสำหรับบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวจะเข้าเพจเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ ก็เสร็จจากน้ำตกที่หนึ่งนะครับ ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะกลับที่พักกันเนาะ เซ่ให้เดี๋ยวเราจะไปเจออีกทีที่พักนะ ส่วนลูกก็ในฝูงแมวใส่เจอกันครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะไปไหนต่อ
ไปนอน
ไปนอน
ใช่ไหม
โอเคเพราะว่าวันนี้เหนื่อยกันมากเลยนะครับ
เราจะไปรีสอร์ท
เรานี้จะไปรีสอร์ทแอนด์สปามีหมอนวดไหมครับ ไม่มี ตอนนี้เราก็ออกจากน้ำตกถึงที่พัก ก็ตอนนี้กำลัง ประชุมกันอยู่นะครับว่าเราจะอยู่ที่ห้องไหนต่อห้องไหนนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็คือน้ำตกตาดฟานนะครับ พัดมาแล้วก็หมอกมันก็ตีเราเห็นไหมอันนี้ไม่ใช่ควันหมูกระทะนะควันหมอก หมอกเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะพักกันที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้แผนก็คือเล่น zipline ที่นี่นะตั้งแต่เช้าแล้วก็ ไปน้ำตกอีกที่หนึ่งแล้วก็ค่อยกลับบ้านกันเราไปดูห้องกันเนาะ ลื่นมากแล้วก็หมอกตีเข้ามาตลอดแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลย วันนี้ครับเราได้ผู้ร่วมชะตากรรมสองคนอย่านอนกรนนะครับ หมายถึงใครหมายถึงผมเอง อย่าให้ได้ยินนะ อุ้ย
แต่ว่าระวังยุงเข้านะทุกคนต้องรีบปิด
ขนาดนั้นอ่ะ
เข้าไปเลย
โหยังหาไฟไม่เจอไฟอยู่นี่
ปิดประตูด้วย
ป๊า ด เป็นพรม ห้องน้ำเนี่ย อึ๊บ อย่างแรกขอเช็คเลยครับก็คือเปิดไฟเช็คห้องน้ำก่อนเลย
ห้องน้ำก่อนเลยค่ะ
เย็ดเค มีเครื่องทำน้ำอุ่น yes โอ้ย ดีมาก
จีนนี่มันสร้างทางรถไฟเชื่อมโลกแล้ว
ก็ เช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าๆสภาพอากาศก็คือ จะทำการล้างหน้าแปรงฟันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูน้ำตกคร่าวๆก่อนแล้วค่อยกลับมาเตรียมตัว ไปดูกัน สวัสดีครับวันนี้ก็ตอนนี้ตื่นเช้ามาเราอยู่ที่ ตาดฟานนะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วใช่ไหมก็จะปรากฏว่า ฝนมันตกเนาะแล้วก็ แอบเศร้าอยู่เนาะเพราะว่าหมอกหนาพอมาดูวันนี้ เราคงจะไม่มีรอบที่3ใช่ไหมพี่ คงไม่มีรอบที่3ใช่ไหม
พูดไม่ออก
ก็เดี๋ยว เรามานั่งตรง ร้านกาแฟก่อน อะไรวะเดี๋ยวมาทุกครั้งฝนตกทุกครั้งนี่เราอุตส่าห์เลือกช่วงฤดูที่มันไม่น่ามีฝนนะ เฮ้ย มันเห็นสลิง เฮ้ย เฮ้ย เรา ฉันเล่นแล้ว ไกลก็ยังไงเดี๋ยวเราจะตัดไปตอน
มันมืดมันมืด
เดี๋ยวเราจะตัดไปอีกทีตอนเล่นเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว เราก็เตรียมตัวที่จะเล่นน้ำตก zipline นะครับ โดยที่ตรงนี้เขาก็อย่างแรกก็คือต้องมาลงทะเบียนก่อนนะฮะ ค่าเล่น 1,000 บวกกับคนถ่ายรูปด้วยก็จะเป็น 350ก็เป็น 1,350 ต่อคนนะฮะแล้วก็หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเขาก็จะมา train ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเจอกับลูกหาบแล้วก็จะไปเล่นตรงนู้นนะสำหรับระยะทางนะระยะทางก็จะเป็น ทั้งหมดนะนี่มันก็จะมีป้ายบอกเนาะผ่านน้ำตก ไปแล้วก็ที่เหลือก็จะล่องในป่า แล้วก็มีการเดิน นะครับบรรยากาศก็จะเป็น adventure นิดนึงยังไงเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศรอบๆ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป เล่น zipline กัน เข้าสู่การเริ่มเล่นได้เลยเซลฟี่ไหม วิดีโอวิดีโอนี่วิดีโอ เจอกันฮะเดี๋ยวเตรียมตัวครับ เข้าฐาน เพื่อเล่นจริงเห็นนั่นแหละของจริงมาแล้วโอ้ยกำลังสวยเลย เจอกันครับ ก็ ready go นะครับ เรา safety first เราจะทำการเกี่ยวนะ เพื่อที่จะรอเจ้าหน้าที่มานะครับ แล้วก็ ครับผม คนนี้คือเจ้าของทริปนะครับ ผู้จัดทริปติดต่อได้ใน Facebook นะครับจ้าเดี๋ยว
เพจอะไร
เดี๋ยว
ชื่อเพจอะไร
นี่
มีอะไรว่าจำไม่ได้
ชื่อเพจอะไร
มงแฮมมี่ขยี้มง
ไม่ใช่ครับ
เอาคนละเพจคนละเพจคนละเพจ
ก่อนนี้ก่อนก่อนนี้ก่อน
เดี๋ยวเราจะไป เจอเดี๋ยวดูวิวเลย ไม่ได้เลย <laughs> ไปแล้วผู้ประสบภัยเดี๋ยวผมจะขึ้นตาม อีก zipline หนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว แล้วก็จะอาบน้ำแต่งตัวตาเธอเหนื่อย ขอด้วย ตอนนี้ก็ เล่นเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนนี้ก็คือเหมือนครั้งที่แล้วนะครับต้องมีลูกหาบมาช่วย เพราะว่า แม่ป้าเนาะ โอเค ขอสอบถามความคิดเห็นนะครับ เหนื่อยเหรอ คุ้มไหม staff ที่นี่ดูแลดีมากนะครับ ถามว่าอยากมาใหม่ไหมค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน <laughs> สนุกสนุกมากโอเค ตอนนี้เราหลังจากที่ออกมาจากที่พักแล้วก็เล่นสลิงเสร็จนะครับ เราก็มาที่
น้ำตกตาดเยือง
น้ำตกตาดเยียงนะครับ เดี๋ยว
ใช้เป็นคือเป็นคนพูดชื่อน้ำตกใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าจำชื่อไม่ได้ก็มันจะเป็นสถานที่อย่างนี้ น้ำตกนี้มีที่มาเป็นยังไงครับ
ก็เลยอยากทำร้ายพี่ชาย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันเลยแล้วกัน
อยู่ตรงนี้ประมาณ 30-40 นาทีนะ 30-40 นาที
แล้วเราพี่แพง
มาเจอกันโอเค
เที่ยงไม่เกิน
สำหรับทางก็ดูเป็นทางง่ายๆนะดูไปได้เรื่อยๆกิจกรรมโอ้นู่นมีน้ำตกหลายคนก็เข้ามาเที่ยว ได้อยู่ อีกแล้ว ลงบันไดนะอย่าลงตรงนี้มันลื่น สาธิตให้ดูแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลงไปตามทางเพื่อดูน้ำตกตรงนี้ก็สามารถ มาถ่ายรูปได้แต่ทุกคนอ่ะที่ต้องพกก็คือต้องมีนี่นะเสื้อฝน เดี๋ยวเราไปดูตรงน้ำตกทีเดียวเลยนะเดี๋ยวดูแลพี่สาวก่อน เนี่ยสวยไหม ไม่เห็น ต้องลงก่อนเราต้องไปศาลาพักใจตรงนู้น อะไรนะ
โอ้โห
ลงไป ได้อยู่ไปลงไปด้วยกัน
ไม่ไป
ฮะ มันไม่ได้ขึ้นยากมันมีบันได ลงไปตรงศาลาพักใจอะครับ
แต่มันจะไม่ทันดูจะมันจะไม่ทันเที่ยงเลย
มีเวลา 10 ถึง 20 นาที แต่ตอนนี้ จะเที่ยงแล้ว ไป โอ้โห
โอ้โหแชมป์เดี๋ยวพี่รอ
พนามคนทิ้งน้อง เร็วๆครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ต้องใส่หู <laughs> เข้าออกได้ไหมเข้าออกก่อน พี่ไม่อุ้ย มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่แค่ คนอาจจะเยอะนิดนึงเนื่องจาก แต่เมื่อเทียบกับบริเวณคนละ feel เลย อ๋อ คนรอถ่ายเยอะ ก็ถึงแล้วนะครับ แต่รอคิวถ่ายรูปอีก คิวถ่ายรูปเยอะมากแซงคิวอ่ะอุ้ยโทษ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 
ใครขาอ่อน
เขาเองแล้วตอนนี้รอคิวถ่ายรูปนะครับกับน้ำตก เตรียมตัวใส่หูแมวเป้า ก็ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว
พี่รถละ
ที่รถเหรอปล่อยไว้นู่นก่อน ก็ถือว่าจบน้ำตกนี้แล้ว แล้วก็ จะเดินทางกลับที่พัก คลิปนี้ก็สนุกมากครับ เราค่อยว่ากันเหนื่อย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงด่านแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเดินข้าม ตรงนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง ในการ จบทริปได้ยัง ยัง ตาม เอานะหมดแรงแล้วนะ เดี๋ยว ระหว่างทริปก็จะเป็นแบบนี้ โซนตลาดเล็กๆ เดินขึ้นไปแล้วก็มีของขายเต็มเลย เราจะไปเดินดูกันนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดิน ผ่านตมนะครับก็คือตรวจคนเข้าเมืองของที่นี่กัน สภาพก็คือ เหนื่อยมาก
ทำไมเขาไม่ ไฟหลับเหรอ
เหนื่อยเนาะ
เรื่องได้เรื่อง
ครับ ระหว่างนี้ก็น่าจะห้ามถ่ายรูปเนาะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ดิวตี้ฟรีของลาวเนาะใช่ไหมได้อะไรกันมา ได้น่าจะได้โชว์
ได้ช็อกโกแลตแล้วก็ได้กาแฟดิ
เราต้องห้ามโชว์สิเพราะว่า
เธอกินเลยเหรอ ของหัวเลย
อื้อหือ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไทยกันแล้วนะครับทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
คอมพีแล้ว เรียบร้อย
ครั้งหน้าค่อยว่ากันเนาะ
ใช่โอเคเดี๋ยวเจอกันอีก
โอเคครับ ก็หลังจากเสร็จเราก็ซื้อของฟงของฝากก็กำลังจะกลับกัน นี่ เออ หน้าโชว์
มีแต่ตัวตึงทั้งนั้น
<laughs> เราก็แบบ ตอนนี้นะ อยู่ลาวนะครับ อ้าว อยู่ไทย อยู่ลาว อยู่ไทย <laughs> ครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปปิดทริปกันฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวรอกันได้ ไป ก็เสร็จจากการไปเที่ยวลาวเรียบร้อยแล้ว เรากำลังผ่าน ตม. เข้าประเทศไทย แล้วเราจะเดินทางกลับกรุงเทพอย่างมีความสุขกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จจากจบทริป เสร็จจากด่านแล้วนะครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เย้ เป็นคน รอดูทริปหน้านะว่าจะไปเที่ยวไหนกันอีก
เดี๋ยวเราจะป้ายยานะ
เราป้ายยาอีกแล้วคนนี้ คุณแม่ป้ายยาเยอะ นี่ก็ถือว่าเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยได้คิดปิดทริปนะครับกับพี่สาวคนนี้ เราค่อยเจอกันอีกทริปหน้า บ๊ายบาย เอาปิด ปิด ปิด ปิดกล้องหน่อย เร็วๆ